สวัสดีครับ <coughs> มาต่อกันเลยนะครับ วันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ เอฟ บี สิทธิชัยพันธะ บทที่ เจ็ด ถึง สิบสอง บทที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด สวดสามรอบนะครับ เอฟ บี สิทธิชัยพันธะ รหัส สองสองสองสาม รหัส สองสองสาม ไปกันเลย บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสะปุคคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อรุตตรังลุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัทธุ โนทีปังการีเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉัตทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตวา สักกัตวา อ่านว่าสักกัตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทเท พุทธเทเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริหาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสตุปัทวาสัพเพโรคาวูสเมนตุเต บทที่เจ็ดรอบที่สองพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอับ อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอุระหังปะ โพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโปเท เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตตวา สักกัตตวาอ่านว่าสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเทเชนะโสทินานัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปะสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุสเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสจุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังหาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังสุโป สัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเกเสธิกินจิเทโว เยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินนาปิยัง จะทังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตตวาสักกัตตวาอ่านว่าสักกัตตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสสมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาส นากตาพุทธาเชตวามารังสวาหะนังจตุสัจจาสพังละหังเย ยะ ยะสังเยปวิงสุนราสภาตันหังกราทยาพุทธาพุทธาอัฏหวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเต มุนิสราสีเสปฏิทิ โตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หะทะเลเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทะคิเนโกนทัญโยปิทิภาคสมิงโมคราโนจะวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิทิ จิกาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว มุ กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทะโกโสไมหัง วะทะเนนิจจังปติฏฐาสีคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานะ ลาเตติระกามะมะเสสา สีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโน ระสาชลันตาสีระเตเชนะอังคุ อังคะมังเคสุสันทิตา ระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุมิมาระกังขันธโมระปะริตัญจะ อาตานา ติยะสุตตกังอากาเสชะทะนังอาสิสีสาเสสาอา ปาการสันทิตาชินานานา วระสังยุตตา สัตตปาการสังกตาวาตปิตาทะสัญชาตาพาหิรัตมัจจุตุปัทถวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตสสาวะสะโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชเรมัช ชัมหิ วิหารันตุมหีตเลสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะ จิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ